ต้องต้องซื้อสีแดงก่อนมัน สวัสดีพี่น้อง
สบายพี่น้อง
วันนี้เข้ามาอย่างตลาดตลาดเนาะเบิ่งเบิ่งกัน
ตลาดตลาดได้พี่น้อง
เอาสิมาเอาปลาจ่อยมาซื้อเฮ็ดก่อนเพราะว่าเพิ่นไปหาบ่ได้ ก่อนอื่นต้องขอบใจมือกล้องกันเนาะ
ขอบคุณหลาย
มือกล่องจำเป็น
มือกล้องจำเป็นพี่น้องนะ พี่น้องมาพี่มาตั้งเบิ่งมาเบิ่ง เฮ้ยก่อนเลย สองโล เลือกเอาเลยได้บ่
เลือก
จับเลย เอา เอาจับเอาเลยสองโล
เบิ่งใกล้ๆเฮ้ย
เพิ่งว่าที่จับไม่ตีโลดที่จับเจอแล้ว ละอ่อนได้อยู่
โลเท่าใด
เอาเอาถุงละโลได้ไหม
โลเท่าใดเธอ
โลสามสิบ
น่าขอบคุณครับ
โลสามสิบ
ถูกได้โลสามสิบ โอ้ยโล เอาไปมึงจ้า
บริจาค เอาไปไปโลสองกำแม่เติมให้สองกำโลสองกำเอาไปลูก หกสิบได้เท้า เอามาได้เฮาก็ซื้อราคารถก็ซื้อบ่ได้ สองกำเอาไป อะไรอย่างไม่เอาไปง่าย อือรอ เอา อีกตัวนั่งไกล
เฮ้ย เอาผมไปเห็นหนาหนาสันจอดแล้วกูแข่งจอตรงนี้ก็กินเป็นไงกู โมโลวันนี้แม่
เออเออเอาเลยโลในวันโลไปแล้วซื้อไหม
อันนี้คือถ่ายบ่เป็นบอก ให้แคปหน้าจอ ตัวนี้บ่ให้แคปหน้าจอ ตัวนี้วะ
ตัวนี้อะไรเนี่ย
เฮ็ดบ่เป็นเฮ้ย
มันหยุดบ่เด้
มันให้บ่ให้มันให้แคปหน้าจอ จำตัวนี้บ่
ขายเป็นโล
หยุดแล้ว หยุดแล้วนี่
เริ่มไหม
อันนี้หลังจำอันนี้นะมันถ่ายนะเฮ็ดบ่เป็น ได้อยู่
อันนี้ สี่โลมาก่อน
ไม่กูเป็นมือกล้องอันนี้บอก มันได้อยู่แหละมันให้ข่อยแคป
บ่ได้
เอาเจ้าจะเฮ็ดดู
เท่ากับเก็บ มันได้เสียง
เจ้าก็โลเจ้าก็หาพ่อ เก้าพัน
เมื่อน้อง
มีเห็ดไข่
มีเห็ดไข่
เห็ดไข่เดียว
ได้มีอยู่เขาบอกเขาเจ้าแม่ ว่ามีเห็ดไข่
จะกดตัวใด
ที่ตรงใหญ่ใช่ไหม
แต่จ้าเท่าได้ค่ะ
ห้าพัน
ป้า
เลยทำไมไม่คุณยังใส่เพิ่ม
โอ้ยป้าค่ะ
เขาจะจะเอาเครื่องโลมันจะขายง่าย
คนทางบ้านเขาหาบ่ได้
มือนะมืออื่นเลยจะมาหาในตลาดที่เก่านี่
ได้คอยไล่พ่อ
ไปหาแต่เศร้าๆกูได้
เขาบอก
สี่โล
เอ้าคือได้แต่ดอก
มาที่นะ ของกล้องนะ สาวงามเฮ้ยจอพี่ แขกมาจอนเลย
คงสิได้เด้อ
เออ
สร้างจะเป็นบ่ฮู้ว่าตัวใดเฮ็ด เอา โอ้ยบ่
ว่าข้างนอกเนาะ สีเอาสีอัพเนาะ
บ่พาเอาเขา ไปต่อเด้อ
น้องเจนคนสวย เอาไว้ใส่เนี่ย ใส่ เออสองชั่วโมงกับสองชั่วโมงเนาะ มาหลอกตรงกูเช้าก่อน
สบายดีเร็วมีสบายดีมาซื้อ
ลิวเมสบายดี โอ้วีโวคือเงาทำไมนี่วะ
เงาเงา
บ่ไปเล่นเด็กบองเพื่อนเลย
คนงานสบายดี สบายดีเด้อ
เจเจคนงามใจดีพี่น้อง
มาซื้อเซเลอร์สบายดีเด้อ
ลอยลอย
เฮ็ดเฮ็ดไรไรคนงาน
เออไปหาบ่ได้ก็
เพราะเขาต้องซื้อนะครับเป็นลงลงทะเบียนเรียบร้อยเนาะ อยู่ทาง
เดี๋ยวพาสาวจ่อยไปเลาะตลาดก่อนพี่น้อง
แม่
เขายังนั่งซื้อยังวะ
ถ่ายรูปพี่น้อง
หารุ่นแล้วมา
รูปจังหวัดสิบสี่
นี่ได้ยังฮะ พาคนดังมาย่างตลาดพี่น้อง หลอกคนดัง ซื้อยังมาสู่น้องกินเนี่ย
เอายังผู้บ่าว
โอ้ย
อืม
ซื้อยัง สู่น้องกิน
อืม
เสื้อใหม่สู่น้องกินกัน
เอาไหมเอาไหมมากไม่เหรอ
แล้ว
แอปเปิลเงาะ
มันต้องก็เท่านั้น
แอปเปิลเนี่ยสิบห้า
ก็เท่านั้น อือฮะ
ตัวนี้สิบแปดตัวนี้สิบห้า
อ๋อ
เอาตัวไหนมาเก็บในโลเช้า
จะ เอาเอาตรงก่อนเนาะ
เอามานั่งเลยมาลงกอง
เออมันเหงาะนะ
งอจังโล
บ่
สองบอก แอปเปิลเนี่ยแอปเปิลก็สิบห้า ตัวสิบห้ายังโลแอปเปิลก่อนได้
ตามเด้อ
มาตามมามาตามรถแปดก็ได้ตามความซื้อ
สวัสดี
แม่น
ไม่ไหวขาย
อืม
ขายนี่
เอาไปที่เปลี่ยน
เอาต้นก็ได้นะเอาต้น
แอปแอปเปิลเนี่ยกระท้องเนาะ
นะ
ซื้อลายแท้ บ่
น้ำน้ำหนักนะ
บ่
อืม
คนร้าย แล้วกองเนี่ยอายุ
ไปแจกจ่ายคนอันดำให้ดำนาพร้อม
อืม อืม
บ่วันนี้บ่ได้ดำวันนี้
คนนี้คนได้ดาว
บไดดาม
แจกคนดำให้ดำนาพร้อม คนมาแต่ ยามมือเมื่อ
ไป
ยัง
โอ้ขนาดกูได้ตัด
ไปแล้ว
ตัดมันกินไปแล้ว
พอวะ
อย่างกิโลเราสั่งอย่างสองโล
อย่างละสอง
อืม
สามสิบหกสิบ
หกสิบ
เอายังไม่เท่าอึ๊บ หกสิบสี่ตอนสี่พัน ขอบใจเด้อ
อ่ะ
เอายังไม่เท่า
อะไรฮะ
สี่
ไม่ทำ
เอาเอา
ไม่นาน
อืม
เอายังอีกมันนี่
อืม
งามเลยใหม่เนาะ
เออใหม่ได้
ว้าวกินกินยากเลย
<laughs> งานพริกด้วยนี่
แม่นบักพริกไปผัด
อืม เออพริกหยวกบ่
แม่น
เอาน้องบ่ปลาเด้อ ตองปลาคอบ่ สี่สิบก็ได้ ปลาคอนะคอหนา อันนั้นกำห้าพัน
โลเท่าไหร่นะเห็ดนะ เออ
ปลาคอว่าโลสี่สิบคอหนา ใส่น้ำให้มัน
อืมเฮ็ดปัวโลเท่าไรเฮ็ดปัว
เห็ดปัวนี้ โลหนึ่งสี่สิบห้า
อืม เฮ็ดปัวเออ โอ้ย อืม
ปะไปนั่งขาย กับเขาแล้วยังซื้อให้ บัตรเท่าเมื่อบัตรเท่าเมื่อยังมาซื้อนี่ พอถ้าเราเมื่อดิ
อืม
ซื้อหยังเนาะซื้อหยังเนาะ
เราก็ ก็ซื้อแล้วมากินเด้อ
บ่
อืม
เออซื้อมือให้แม่พี่น้องแม่เพิ่น
ไม่รู้ว่าตอนนั้น
เรามักกิน
อืม
ขายเลย ขาย
ไปไหนกันเลย
เฮ้ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ
ได้ไปแล้ว
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวดีมีแห้งมาสุขุทุกคนเนาะสมองสมอนเด้อ เฮ็ดยังผู้สาว โลเท่าไหร่นะ
เจ้าหาพัน
ฮะ
เจ้าหาพัน
อะไรซื้อใช่กี่เท่าหา
เอามือเป็นคนซื้อ
เออเขาซื้อสามสิบ เดี๋ยวดีมีแห้งมาสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมาสมองสมอนเนาะ สุขภาพแข็งแรง
ได้ยังเขาเจ้าแม่บ่เนี่ย ซื้อมาแต่ไซแลนด์เนี่ยมึงมึงกี่ถาม
เฮ็ดยังกันนะ
เฮ็ดเพิ่งโลสิบห้านะแม่
ซื้อมาแต่ไซแลนด์มึงเนี่ย
เออ
เลือก